Recreation ก็ตั้งแต่ Family ใช้ได้นะครับ ว่ายง่ายเด็กพายได้ผู้ใหญ่พายดี Touring ก็คือ 1 ระยะทางเริ่มอยู่ในหัวคุณแล้ว ถ้าเป็นระดับ Day Tour เราก็ยังกำลังคุยอยู่ใน range ได้ถึงประมาณสัก60 โล 50 โลได้ ตัวที่เรามาบูมทีหลังเนี่ยในช่วงประมาณสัก 10 ปี 10 กว่าปีให้หลังเนี่ยซึ่งเราก็พัฒนาแล้วก็จัดเต็มมาก ก็คือ Fishing Kayak นะครับก็คือเป็นเรือตกปลาที่บอกว่าต้องเป็นน้ำหนักเบา beam แคบ performance นะครับ จะต้องเพรียวนู่นนี่นั่น ในความคิดเดิมของ Paddle Sport เนี่ยโยนทิ้งหมดเลย กลับไปคิดใหม่ว่า อ๋อ กลุ่มพวกนี้เขาเป็นไลฟ์สไตล์อีกแบบหนึ่ง
ที่นี่คือโชว์รูมของ Feelfree
ครับเรียกว่า Flag Store ก็จะมีสินค้าที่เราผลิตทั้งหมดทั้งที่เป็นเรือคายักรุ่นต่างๆ ประเภทต่างๆนะครับ แล้วก็ตัว มอเตอร์ accessory cooler นะครับ camping gadget ต่างๆนะครับ ที่นี่เรียกว่า
ครับ
Waterways ครับลำพังเรือคายักกับเรือตกปลาครับเราก็มีทั้งหมดด้วยกัน 4 แบรนด์
ครับ
นะครับ มี Feelfree มี Three Waters นะครับ แล้วก็มี Sea Stream แล้วก็มี Johnny Boat ครับ
เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาทำความรู้จักให้พี่สกุลช่วยแนะนำนะครับเรือคายักแบบภาพรวม
ครับ ได้ยินดีครับ
นะสำหรับมือใหม่หรือว่าคนที่อาจจะรู้สึกว่าเริ่มที่จะสนใจนะครับกีฬาประเภทนี้หรือว่ากิจกรรมประเภทนี้
ครับ ก็เริ่มต้นก่อน ตอนนี้ในนั้นเราอยู่ตรงนี้นะครับ มีเรือ sit on top ก็คือนั่งข้างบน นะครับ สังเกตว่า มันจะเป็นเหมือนกับ banana นะครับบอลลูนที่เราเล่นตามชายหาดประมาณนี้โครงสร้างนะครับ เราทั้งหมดเนี่ยเราจะนั่งข้างบนนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น sit inside ล่ะเราจะเริ่มเห็น cockpit เนี่ยคู่กันเลย
Sit inside ก็คือนั่งในตัวเรือ
ใช่ครับเรานั่งเข้าไปข้างล่างสอดตัวเข้าไป
ครับ
นะครับ แล้วก็อันนี้นั่งข้างบน นะครับ
นั่งข้างบนเป็น
sit on top ตรงตัวเลย
sit on top
sit in ก็คือนั่งใน sit on นั่งบน
ครับ
นะครับ เพียงแต่ว่าจะเป็น 1 ที่นั่ง 2 ที่นั่ง2บวก1จะเป็นยาวเป็นสั้นเป็นกว้างเป็น shape อะไรต่างๆ อันเนี้ย ถ้า ดูรถดูที่รูปทรง แต่ดูเรือก็ต้องดูที่ท้อง
อ๋อครับ
ครับที่เหลือด้านบนเนี่ยคือการที่เราใช้งานแต่
ทีนี้
ส่วนที่รับใช้เราที่เป็นสมรรถนะของเรือจริงๆแล้วอ่ะอยู่ใต้ท้อง
ครับ
กลุ่มที่เราเห็นเนี่ยถือว่าเป็นกลุ่ม recreation นะครับกลุ่มเล่นสันทนาการ
ครับ
ก็เป็นกลุ่มของคนเริ่มต้นนะครับ จะดูแลรักษาง่ายนะครับ การขนย้ายสะดวกยังไม่มีความต้องการอะไรพิเศษมากนะครับ ก็เลือกกันตามขนาดร่างกายนะครับประเภทน้ำที่จะใช้ character ของเรือ แล้วก็อาจจะมีอยากจะอัปเกรดใส่คันเบ็ดตกปลาเล็กน้อย แต่ว่ายังไม่เหมือนไปถึงขั้นพวก fishing kayak ที่ตกปลาแท้
ครับแล้วในกลุ่มนี้ครับ
นะครับ
สำหรับพายในแม่น้ำหรือว่าพายในทะเลครับ
อันนี้ถ้าเป็น sit on ก็ในทะเลได้
อ๋อ
ครับจริงๆอ่ะทั้งสองอย่างพายในทะเลได้แต่เราจะแนะนำเพื่อให้จำง่ายๆ
ครับ
คือว่า sit on เนี่ยก็ถ้าน้ำจืดน้ำเค็มในทะเล เพราะว่ามีคลื่น นะครับเขาจะมีรูระบายน้ำ ครับ อันเนี้ยในศัพท์เรือเขาเรียกว่า scupper นะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะมีคลื่นซัดเพราะตอนที่เราจะออกไปก็จะมีคลื่นท่วมขึ้นมาในเรือครับรูต่างๆตามนี้ก็จะ
ครับ
drain น้ำลงไป ตัวเรือก็จะเป็นบอลลูนอากาศก็ยังลอยอยู่นะครับหรือยังพายไม่แข็งมีการเรือ เจอคลื่นแล้วพลิกคว่ำ เราก็แค่พลิกเรือกลับขึ้นมาปีนกลับขึ้นไป ก็ไปต่อได้
อ๋อครับ
ก็เลยเป็นที่นิยมว่าเหตุใด sit on top เราถึงบอกว่าอ๋อถ้าเป็นเล่นทะเลนะ แล้วคุณยังไม่มีประสบการณ์มากเนี่ยก็เน้นเป็น sit on top
แต่ถ้าพายในบึงหรือแม่น้ำเนี่ย
ภายในบึงหรือแม่น้ำนะครับหรือทะเลสาบนะครับแต่ยังไม่ยิงระยะไกลมาก
ครับ
นะครับไปเรื่อยๆไม่รีบก็จะเป็นลักษณะนี้ก็จะมีช่องใส่ของให้นะครับหรือล่องเอื่อยๆลงมาตามลำน้ำนะครับจะมีแก้วน้ำวางให้มีที่ support หลัง นะครับแต่ทั้งสองประเภทนี้ เมื่อกี้ที่บอกว่าอยู่ sit on top เนี่ยเวลาอยู่ในน้ำแล้วมันมีอากาศเก็บอยู่มันก็เลยลอย ส่วนเจ้าเนี่ยเห็นเปิดอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายอ่ะมันก็จะมีชุดที่เป็นถังอับเฉาก็ลอยเหมือนกันเพียงแต่ว่า ประเด็นคือลอยแล้วคุณโดดขึ้นเรือไปต่อเลยทันทีอ่ะไม่ได้คุณก็ต้องเอาเข้าฝั่ง เพื่อจะเอาเทน้ำออกก่อน เทน้ำที่อยู่ภายใต้ cockpit เนี่ยออกก่อนนะครับแต่ว่ารับรองว่าทุกรุ่นที่เราดีไซน์มาไม่ว่าจะเป็น sit in sit on คว่ำแล้วไม่จมพายก็เช่นกันก็ไม่ต้องห่วงพายเขาก็จะลอยเหมือนกัน
แล้วเรือในกลุ่มนี้มีแบบสองที่นั่งไหมครับ
ครับ มีครับจะมีแบบ1ที่นั่งต่างไซส์ต่าง shape แล้วก็มี2ที่นั่งแล้วก็มี2บวก1 2 บวก1หมายถึงพาย2เด็กน้อยนั่งได้1หรือ
อ่า
passenger นั่งได้1
กลุ่มที่สองครับ
เดี๋ยวไปดู touring แล้วกัน
ครับ
นะครับเพราะว่าเมื่อกี้บอก recreation ลองเริ่มคุ้นเคยกับน้ำเริ่มสนุกนะครับมองไปแล้ว ถึงตรงนู้นฉันอยากจะไปแล้ว ครับก็ ส่วนใหญ่ก็จะไปที่ touring
อ๋อ ความหมายของ touring คือยังไงครับ
touring ก็คือ 1 ระยะทางเริ่มอยู่ในหัวคุณละ คือหมายเป้าหมายที่คุณจะไปหรือแม้กระทั่งล่องแม่น้ำก็ต้องยาวขึ้นยาวขึ้นกินเวลานานขึ้น ก็เริ่มจะคิดถึงเรื่องสัมภาระอุปกรณ์นะครับที่จะเอาไปด้วย
ถ้า อ้างอิงระยะทางเนี่ยอยู่ที่ประมาณสักกี่กิโลครับ
ถ้าเป็นระดับ day tour เราก็ยังกำลังคุยอยู่ใน range ได้ถึงประมาณสัก60 โล 50 โลได้
Touring เนี่ยนะฮะ
touring ปกติถ้าเป็น downriver นะครับวันหนึ่งจริงๆระยะทำได้ถ้าแรงคุณมีนะ
ครับ ครับ
แล้วคุณรู้ที่วางแผนได้แล้วคุณจะไปนะครับแต่ถ้าทะเลก็อาจจะสั้นมาหน่อยเพราะมีเรื่องปัจจัยคลื่นลม
อ
เข้ามาเกี่ยวข้อง
เดี๋ยวไปดูที่ตัวอย่างกันนะครับ
ครับ ครับ เริ่มต้น touring อันนี้คือประเภทแบบ half day
อ๋อครับ
ประเภท half day หรือว่าเต็มที่อาจจะนะครับทีนี้สังเกตว่าความต่างจะเริ่มมาแล้วก็คือ sit inside เหมือนกัน แต่เบาะอันเนี้ย recreation อ่ะเขานั่งธรรมดาแบบนี้ ตัวนี้เบาะเริ่มเป็นแบบ 3D mesh นั่งเหมือนโซฟา
ครับ
นะครับเพราะว่า 1 คุณนั่งนานนะครับ 2 เริ่มมีฟีเจอร์เป็นที่พักเข่า ด้านล่างครับ
อ๋อครับ
เหตุผลคือเมื่อคุณเริ่มพายพ้นจาก recreation เข้ามาอยู่ในดินแดนเนี้ย คุณจะไม่ใช้แขนอย่างเดียวแล้ว คุณจะเริ่มใช้ลำตัว ใช้ torso เพื่อในการช่วยบังคับ น้ำหนักนะครับคือคุณเริ่มพายแบบใช้ร่างกายส่วนกลาง core muscle มาช่วย ซึ่งเราจะอยาก connect กับเรือ วิธีหนึ่งในการ connect กับเรือก็คือ connect ช่วงล่างของเราก็คือเข่า
ครับ
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ก็จะมีตัวนวมครับไว้รองตัวเข่า เวลาเราต้องการจะเลี้ยวโดยที่ถ้าสมมติยกตัวอย่างเช่น สมมติเวลาคุณทำระยะเนี่ยสิ่งที่คุณไม่อยากก็เหมือนเวลาเราขับรถทางไกลอ่ะเราไม่อยากจะเบรกหรือมา change เกียร์ต่ำแล้วค่อยไล่รอบขึ้นไป เรือก็เหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเป็นเรือประเภทนี้มันมีความเร็วจำกัดถึงแม้ว่าความยาวดูเหมือนต่างกันไม่มากนะครับ ครับดูเหมือนต่างกันไม่เยอะ
ครับ
นะครับแต่จริงๆอ่ะ part ของท้องที่ทำงานอยู่ในน้ำอ่ะ ตัวนี้พายแล้วอ่ะคุณเติมน้อยมันก็จะลื่นกว่า พอลื่นกว่าหมายความว่าคุณก็จะมีระยะที่เขาเรียกว่า cruising speed cruising speed ก็เหมือนกับถ้าเป็นรถยนต์ก็ความเร็วปลาย วันนี้สังเกตผมจะพยายามเที่ยวกับรถยนต์เยอะนิดนึง เพราะว่าช่องของคุณ
อ๋อ
คือ Rod on Tube ครับคนจะแฟนๆจะได้
ครับ จะได้นึกภาพออก
นึกภาพออกครับ touring ก็คือเหมือนกับเอาละรถยาวอะแหละนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาขับมันก็จะ
ครับ
smooth กว่า นะครับเหมือนรถแพลตฟอร์มที่ยาวขึ้นมา ถ้าตัวนี้จะเทียบกันก็เป็นเหมือนประมาณSUV C Class แต่ว่า เริ่ม config แบบเนียนละ
ครับ รูปแบบการนั่งก็จะต่างกัน
ครับ
สีฟ้านี่ยังเป็น recreation อยู่
ใช่ครับ
นะครับสีเหลืองเนี่ยเป็น touring แล้ว
ใช่ตัวนี้เริ่มปรับองศาพนักพิงเพื่อให้ตึงให้หย่อนได้
ถ้า ครับ รูปแบบการนั่งต่างกันนะครับอย่างที่พี่สกุลบอกไปและที่ผมเห็นเนี่ยรูปทรงของเรือเนี่ยตัว touring จะดูเพรียวกว่า
ใช่
นะครับ
ใช่ครับ
แล้วมีจุดอื่นๆอีกไหมครับที่จะต่างกัน
มีครับก็สังเกตว่าเริ่มมีพวกที่ใส่ของที่จริงจังมากขึ้นนะครับ มี deck ไว้เกี่ยว
ครับ
นะครับ เพราะว่าอย่างที่เรียนคือว่า อันเนี้ย เมื่อกี้เราบอกว่าเรือ sit on ใช้ในทะเล เรือ sit in ใช้ในน้ำจืด
ครับ
สำหรับกลุ่มที่เป็น beginner พวก rec boat
ครับ
นะครับแต่พอเป็น touring เนี่ยจริง ๆ แล้วคุณสามารถใช้ในทะเลได้เพราะ skill คุณเริ่มได้แล้ว นะครับแต่ว่าอุปกรณ์เสริมที่จะใช้ก็คือเขาจะเรียกว่าจะมีตัว
อืม
skirt ครอบก็จะมีตัว ที่สวมกับตัวเรา แล้วก็มารัดติดกับขอบของ
ครับ
cockpit ตัวนี้ทำให้ต่อให้ลุยคลื่นยังไงน้ำก็ไม่เข้าข้างใน นะครับ แล้วก็พื้นที่ที่เป็นห้องอับเฉาเนี่ย ก็จะกลายเป็นชุดที่เก็บของ เนี่ยครับ
อ่าครับ
หลังจากนั้นเริ่มเห็นอันนี้ก็จะเป็นพื้นที่เก็บของ แล้วก็ตรงนี้เขาจะมีตัวผนังโฟม ที่ยา ซีลไว้นะครับ เพราะในนี้ทั้งหมดเนี่ยคือห้องอากาศแบบปิด
ครับ
นะครับ เพื่อช่วยอัตราการลอยตัว
อ่า
นะครับแล้วก็เป็นที่เก็บของไปในตัวนะครับ ทีนี้เริ่มเห็นหน้าตาเจ้านี่โผล่มาแล้วมันคืออะไร นะครับ เจ้านี่เขาเรียกว่า skeg นะครับ ตัวนี้รุ่น Ventura Series ของเราเนี่ย แม้กระทั่งตัวเล็กสุดเราก็ให้ skeg นะครับ เดี๋ยวผมตะแคงให้ดู เนี่ยครับ มันจะมีด้านท้ายจะเห็นมีกล่องอยู่ครับ เนี่ยครับ
อ๋อตัวนี้นะครับอ่าครับ
ใช่ครับ ทีนี้เวลาเราจะใช้เราก็ปลด ปุ๊บเขาจะออกมา
ครับ
ความหมายคือ เวลาคุณเริ่มทำ range ที่ยาวขึ้นนะครับ คุณมีโอกาสเจอสองสิ่ง ที่อาจจะไม่ เป็นมิตรกับคุณระหว่างเดินทางคือ
ครับ
1 กระแสน้ำ2กระแสลม
อืม
ครับทีนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นหากคุณอยากจะไปทางซ้าย แต่ลมและน้ำพัดไปทางขวา เจ้า skeg เนี่ยก็จะมีประโยชน์ ก็คือว่าเวลาเราเซตหัวเรือ เรียบร้อยเขาเรียกว่า set course เหมือนในแค่เรือใบ เราก็สามารถที่จะปล่อยตัวนี้ลง ก็จะทำให้ track ก็คือการที่ให้เรือมันตรง คล้ายๆว่าพวงมาลัยมันแข็งขึ้น
อ่าครับ
ครับเวลาเราพายก็จะได้ไม่ต้องชดเชย ด้วยแขนเราเพียงอย่างเดียวเพราะว่าตัวนี้ก็มาช่วย
ครับ อ่า
เพราะฉะนั้นถ้าลมแรง
ครับ
กระแสน้ำต้านแรง คุณก็เอาลงลึก ถ้าน้อยๆ คุณก็ปรับ ให้มันขึ้นน้อยเอาลงมานิดเดียวได้ นะครับ ซึ่งอันนี้ทั้งหมดเนี้ยทำด้วยตัวนี้
ในกลุ่ม touring ครับ
ครับ
มีแบบ sit on top ไหมครับ
Sit on top แบบ touring มีแต่เราไม่ได้ทำเพราะว่าไม่ค่อยเป็นที่นิยม
อ๋อครับ
เพราะว่าเมื่อคุณทำระยะแล้วอ่ะ จริงๆอ่ะคุณอยากนั่งอยู่ที่ระดับผิวน้ำ Sit on top ข้อเสียเขามีอยู่เรื่องหนึ่งคือ ถึงแม้ว่าพลิกคว่ำอะไรแล้วน้ำมันสามารถ ไม่ต้องมาวักน้ำออก ไม่ต้องมาเทน้ำออก แต่ CG เขาสูง
อ๋อ
เพราะคุณไม่ได้นั่งที่ระดับน้ำคุณนั่งอยู่เหนือระดับน้ำ
ครับ อ่าอ่าครับ
นะครับทีนี้พอนั่งเหนือระดับน้ำเนี่ยตอนที่คุณจะพายทำระยะ คุณเหมือนกับว่ามันจะต้องยื่นลงไปเยอะ แล้วคุณพายแบบนั้นแหละเป็นระยะเวลานานหลายสิบกิโลเนี่ย มันก็เลยไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่
อืม
นะครับ
ทุกอย่างมีเหตุผลนะ
ใช่ใช่ครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นสไตล์
ครับ
touring จริงๆแล้วอ่ะนั่งข้างล่างอ่ะสบายกว่า แต่สังเกตว่าตัวเบาะเอยอะไรเอยอ่ะเขากลับมามินิมอล
ครับ
นะครับใน config นี้นะฮะเพราะว่า หนึ่งคือต้องเน้นให้ยาวเร็วเพรียว นะครับมีช่องโผล่ขึ้นมาเพียบเลย
แล้ว performance เนี่ยความหมายของเรือในกลุ่มนี้เรือคายักในกลุ่มนี้ครับ
ครับอันนี้ก็คือความเร็วนะครับแล้วก็ความหลากหลายในการใช้
อ๋อครับ
ซึ่งถ้ามาในคลาสนี้ จะเริ่มเหมือนกับว่าไม่มีตัวที่เป็น standard ละ มันจะเป็นว่า ใครชอบเรือสไตล์ไหน ยุโรปอเมริกากรีนแลนด์นะครับภายในเขตร้อนภายในน้ำแข็งอันนี้ก็จะเริ่มมีเรื่องภูมิประเทศเรื่องสไตล์เข้ามาเกี่ยวข้องถ้าคิดง่ายๆเหมือนกับเวลาเราเห็นสมัยก่อนบอกว่าอ๋ออันนี้สไตล์รถยุโรปอันนี้สไตล์รถอเมริกัน
ครับ
ถ้ามาทางอิตาลีทางอะไรพวกนี้ก็จะอ๋อมันจะมีแบบคันเล็กๆเพราะว่าตามภูมิประเทศเขาถนนเขาเล็ก นึกออกไหมฮะซึ่งเหมือนรถมินิอย่างเงี้ย
ครับ
ถ้าคุณไปดูในประเทศอเมริกาฟอร์ดก็ไม่เคยทำไอ้รุ่นที่เป็น size mini มาเพราะเขาไม่มี มันไม่เหมาะกับสภาพถนนเขา
อ่าครับ
ถ้าคิดง่ายๆก็จะเป็นอย่างนี้จุดกำเนิดนะครับคล้ายๆกัน
อ่า ครับ
ครับทีนี้ ของเรือจะมีเป็นอะไรบ้างมันก็จะมีสไตล์แบบที่เป็น coastal ก็คืออยู่ตามชายหาดมีคลื่นแรงพวกนี้ก็ใช้ตามอังกฤษตามแอฟริกาตามอะไรก็จะเป็นนิวซีแลนด์อย่างเงี้ยก็จะเป็นแบบหนึ่งคือคลื่นใหญ่ นะครับส่วนที่เป็นพวก ลัดเลาะตาม glacier น้ำแข็งหรืออะไรเงี้ยก็จะมีเป็นพวกสไตล์กรีนแลนด์
นั่นหมายความว่ากลุ่ม Performance Kayak มีความหลากหลายมาก
มีความหลากหลายทั้งเรื่องรากเหง้าที่มาวัฒนธรรม
และรูปแบบของตัวเรือหรือ
รูปแบบครับเพราะฉะนั้นถ้าคนเล่นเรือเนี่ยเขามองปุ๊บปลาหนึ่งเขาบอกอ๋อลำนี้สวยนะอันนี้ดีไซน์มาแบบสไตล์กรีนแลนด์แต่ว่าเอามา
อ๋อ
modern ตรงนั้นตรงนี้คนก็จะรู้ครับ
อ๋อครับ
ครับ
ยกตัวอย่างลำนี้ครับ มีความพิเศษยังไงบ้างหรือว่ามีเอกลักษณ์อะไรที่บ่งบอกถึงความเป็น
ครับ
เรือคายักในกลุ่ม Performance บ้างครับ
ดูง่ายๆเลยนะครับถ้าตัว bow นะครับ bow ก็คือหัวเรือนะครับเขาออกเป็นแนวแบบเนี้ยอันนี้ sea kayak style เพราะว่าหัวต้องเชิดให้เหนือคลื่น
ครับ
นะครับเพราะว่า พายเรือคายักในทะเล จะเป็นยังไงก็ตามพยายามให้หัวเรือเหนือคลื่นไว้
อืม
เพราะถ้าเกิดหัวดิ่ง ต่อให้คุณพายยังไงมันเหมือนกับขับรถแล้วล้อหน้าล็อกอ่ะ
ครับ
ครับมันก็ จะคว่ำได้
อ่า
ก็จะเป็นแบบเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็ สังเกตว่าด้านข้างเดี๋ยวผมเอียงท้องให้ดู ตรงนี้ เป็นสันนะครับตรงขอบแรกนะฮะจะเห็นสันริ้ววิ่งมา นะครับ แล้วก็ถัดไปก็คืออันนี้นะครับแต่ทีนี้ถ้าเห็นเนี่ยตัวที่มันค่อยๆ
ครับ
sweep มาเนี่ยลองนึกภาพว่าณความเร็วที่เราพายไปนะครับหรือคลื่นที่วิ่งสวนมาเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรก็คือ ช่วงแรกเขาจะตัดน้ำเพื่อลดแรงเสียดทาน เหมือนกับเอาใบมีดไปกรีดน้ำก่อน พอทิ่มเข้าไปได้ น้ำจะเริ่มทำงานก็จะยกหัวเรือขึ้น
อืมครับ
พอยกหัวเรือขึ้นเสร็จแล้ว ถ้าไม่อยากให้เรือตื้อ คุณต้องหาวิธีให้ flow ที่น้ำที่วิ่งมาถึงสัมผัสท้องแล้วเนี่ยมันสามารถ flow ออกไปโดยไม่มีอะไรต้าน
ครับ
เพราะฉะนั้นหัวใจแบบนี้ก็คือคุณเจอคลื่น คุณตัดทะลุได้ น้ำมันถูกผ่าแล้ว หลังจากนั้นเนี่ยคลายเขาออกให้เนียน นั่นก็คือ feeling ที่คุณจะได้กลับมาที่ตอนที่คุณพาย คุณจะรู้สึกว่ามัน smooth มันจะเนียน สังเกตว่าตัวนี้เขาจะแคบนิดเดียวเนี่ยครับอยู่ประมาณแค่ศอกนิดๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณยังไม่คุ้นเคยกับการนั่งอยู่ในส่วนที่คืออันเนี้ยเรือจะ connect กับเรายิ่งขึ้นกว่าเมื่อกี้อีก เมื่อกี้มันเป็นลักษณะมีที่พักเข่าอย่างเดียว แต่เบาะอะไรอ่ะยังเป็นแกรนอยู่
ครับ
เพราะฉะนั้นคุณก็ยังนั่งไขว่ฮะไอ้นั่งขัดสมาธิได้ยืดเหยียดขางอขาอะไรอิสระ ครับแต่เวลาคุณอยากจะ connect เป็นบางจังหวะ คุณค่อยยกเข่าขึ้นไปยัน ก็จะ connect แต่เนี้ยเขาจะบีบเข้ามาเป็นรูปทรงที่ฟิตเข้ากับตัวขึ้นมาอีก step หนึ่ง คุณก็จะใช้เอวในการเลี้ยวในการ lean ในการอะไรมากขึ้น ก็เดี๋ยวมีไปดูตัว High Performance ที่แบบ High High แล้วกัน
โอเค
<laughs> ครับ
ยังอยู่ที่กลุ่ม
ครับแต่ว่านี่เดี๋ยวผมจะให้ดูเป็นเรือสไตล์สแกนดิเนเวียนแล้ว
performance ครับ
ครับเป็นกรีนแลนด์สไตล์ครับ
ถ้าพูดถึงว่ามีสไตล์นั้นสไตล์นี้เนี่ย
ครับ
มีกี่สไตล์ครับ หรือว่าเขาพูดตาม
โอ้ ตามแหล่งที่มาครับตามแหล่งที่มาครับ
ประเทศที่ออกแบบอ๋อตามแหล่งที่มา มีหลักๆสักกี่แหล่งครับ
คือถ้าชัดๆเลยก็จะมีพวกกรีนแลนด์นะครับ แล้วก็สไตล์ของ ยุโรปนะครับ หรือสไตล์อังกฤษ
อ๋อ
ครับหรือ American style Canadian style อย่างเงี้ยก็จะมีอยู่ครับแต่ว่าอันนี้ถ้า
ครับ
ยังใหม่อยู่วงการนี้มองอาจจะยังแยกไม่ออก
ครับครับ
นะครับ
อันนี้ถือว่าเป็นกลุ่ม performance แต่เป็น high performance
ใช่ครับ
สไตล์อะไรนะฮะ
ตัวนี้จะเป็นพวกกรีนแลนด์สไตล์ครับจะนิยมแถวพวกไวกิ้งสแกนดิเนเวียทางพวกที่เป็นกรีนแลนด์ขั้วโลกเหนืออะไรเงี้ยครับ
อ๋อ Greenland style ครับ โอ้โหสวยมากเลย
ครับ อันนี้ไม่ใช่พลาสติกแล้ว อันนี้เป็นเรือของ affiliate เป็น partner เรา
เอาแล้วเมื่อกี้ที่เราดูกันมานี้เขาเรียกว่า
พวกนั้นทั้งหมดนี่
สไตล์อะไรฮะ
เป็นตัวเมื่อกี้เนี่ยเป็นลักษณะ contem ก็คือผสม
อ๋อครับ
ครับผสมตามการใช้งาน
ร่วมสมัย
ครับแต่อันนี้ก็จะออกมาแนวเป็น
นะครับ
modern classic
ครับ
ถามว่าต่างกันตรงไหนอีกนะครับ ก็พวกนี้โครงสร้างจะเป็นพวก composite แล้ว มีไปถึงคาร์บอนไฟเบอร์ ครับพวกนี้ก็
ครับ
พอวัสดุมันเปลี่ยนราคามันก็จะเริ่มเปลี่ยนเพราะฉะนั้น คุณควรจะต้องรู้แล้วว่าคุณ ถูกกับลำไหน ตัวที่เรามาบูมทีหลังเนี่ยในช่วงประมาณสัก10 ปี 10 กว่าปีให้หลังเนี่ย
ครับ
ก็คือ category ใหม่ล่าสุด ซึ่งเราก็พัฒนาแล้วก็จัดเต็มมาก ก็คือ Fishing Kayak นะครับก็คือเป็นเรือตกปลา
Fishing kayak นี่ก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่ง
อีกกลุ่มเลยครับวิธีการคิดที่บอกว่าต้องเป็นน้ำหนักเบา
นะฮะ
beam แคบ performance นะครับ จะต้องเพรียวนู่นนี่นั่น ในความคิดเดิมของ Paddle Sport เนี่ยโยนทิ้งหมดเลย กลับไปคิดใหม่ว่า อ๋อ กลุ่มพวกนี้เขาเป็นไลฟ์สไตล์อีกแบบหนึ่ง เรือตกปลาจริงๆอ่ะตกปลาคนก็จะมองอยู่แค่2 type ก็คืออ๋อตกน้ำจืด หรือตกน้ำเค็ม
ครับ
นะครับ เพียงแต่ว่าแพลตฟอร์ม shape อะไรต่างๆเนี่ยก็จะมีฟีเจอร์หลากหลายแยกเป็นซีรีส์ตาม character กับตัว ความสามารถในการอัปเกรด นะครับ แต่ว่าถ้าว่ากันตาม power train หรือกำลังขับก็แล้วกัน ตัวเริ่มต้นก็จะเป็นกลุ่มที่เป็นพายล้วนก็คือใช้พายเป็นหลัก
ครับ
นะครับ เป็นคายักตกปลาแบบพายนะครับ เรือคายัก fishing เนี่ยจริงๆอ่ะหลักคร่าวๆที่ต่างจากเรือ recreation หรือ touring นะครับ ถึงแม้ว่าเป็น sit on top ก็ตามแต่พื้นที่ที่จะต้องมีฟังก์ชันฟีเจอร์เขาจะเพิ่มขึ้นมา เยอะเพราะว่าคุณจะต้องขนอุปกรณ์ว่าด้วย cooler กล่องใส่เหยื่อคันเบ็ด ตัว tool ต่างๆ ที่จะต้องไปใช้ขนใส่เหยื่อ จะจัดเตรียมอะไรยังไง อันนั้นแบบหนึ่งนะครับ อันที่สองก็คือคุณอยากจะนั่งตกหรือยืนนิดหน่อย หรือยืนเยอะ ก็แบบหนึ่ง
ครับ
ครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของสไตล์การตกปลาของแต่ละท่านประเภทลากเหยื่อประเภทใช้เหยื่อเป็นใช้เหยื่อปลอม จะต้อง หรือจะเป็น fly fishing อย่างเงี้ยมันซึ่ง
ครับ
fly fishing ส่วนใหญ่ก็ไปอยู่ในพื้นที่น้ำตื้นก็จะต่างกันอีก ตัวนี้ก็คือสังเกตว่าเบาะเบิกเขาหน้าตาไม่เหมือนแล้วกลายเป็นเก้าอี้ไปแล้ว นะครับแต่นี้เราเรียกว่า hung seat นะครับแล้วก็สามารถปรับขึ้นลงได้มีที่ใส่ของแบบหยิบฉวยง่ายตรงคอนโซลกลางเพิ่มขึ้นมานะครับมีที่ครอบตัวปลายคันเบ็ดไม่ให้มันโดเดไปเกี่ยวนู่นนี่นั่น
ครับ
นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ค่อนข้างจะชัดเจนเลยเวลามองมาแล้ว rec boat ไม่มีก็คือ track rail ด้านข้าง
อ๋อครับ
ชุดนี้ครับ track rail เนี่ยก็คือรางตัวนี้จะเป็นรางที่จะเปิดโลกให้คุณสามารถอัปเกรดใส่ของเล่นสารพัดไปอีก108ไม่รู้จบ
ครับ
เพราะฉะนั้นตัวสังเกตว่าถ้านึกอะไรไม่ออกเนี่ยตัวเบาะเป็นลักษณะนี้แล้วมี track rail แล้วก็ดู มีช่องมีคอนโซลอันเนี้ยแล้วก็รู้สึกว่าพื้นตรงกลางมันจะเรียบๆผุดลุกผุดนั่งได้ง่าย อันเนี้ยให้สันนิษฐานเลยว่าคุณกำลังเห็นมองอยู่ที่เรือ fishing kayak อยู่
ครับเมื่อกี้พี่สกุลบอกว่า Fishing kayak ก็จะมีทั้ง Sit On top sit inside เหมือนกัน
ใช่ครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ที่ popular ตอนนี้ก็จะเป็น sit on top หมด
อ๋อส่วนใหญ่ที่ได้รับความนิยมนะครับ
ใช่ครับ ว่า มาก ๆ เลยคือต่างกันค่อนข้างเยอะ เรากำลังคุยถึงประมาณ 8-90% กับ 10%ครับ
เรียกว่าส่วนใหญ่จะเป็น sit on top นะครับ
ครับ เหตุผลคือเขาอยากยืน
อืมครับ
sit on top มันตอบโจทย์ตรงที่ว่าคุณใส่พื้นให้เขายืนได้ แต่
อ่า
sit inside เนี่ยท้องมันจะโค้งอยู่ข้างล่าง คุณก็จะยืนลำบากตอนขึ้นมันก็จะโคลงเคง
อ๋อครับ
ครับ
แล้ว fishing kayak ระหว่างตกปลาน้ำจืดกับตกในทะเลครับ
ครับ
ตัวเรือต่างกันไหมครับต่างกันตรงไหน
ต่างกันที่ shape ต่างกันที่ท้องนะครับ ต่างกันที่อุปกรณ์เรื่อง CG
อ๋อ
นะครับ เพราะเรือพวกนี้ก่อนที่เราจะพัฒนาออกแบบมาเนี่ยต้องมีการทดสอบทั้งหมดนะครับ
ครับ แล้วลำนี้ล่ะครับ
ลำนี้สามารถเป็นเรือพายล้วนนะครับ อัปเกรดใส่มอเตอร์แบบ DIY ได้ทีหลัง
อันนี้สำหรับตกน้ำจืดหรือว่าตกในทะเลครับ
อันนี้ออกได้ชายฝั่ง ครับน้ำจืดยังไปได้ แต่ว่าจะไม่ใช่สไตล์ bass fishing เต็มตัวก็คือ volume เป็นลักษณะ mid volume volume อยู่ตรงกลางครับ
อเนกประสงค์
จะเรียกว่าอย่างนั้นก็ได้ว่า EP นี้ยังไม่ลงลึกแล้วกัน เดี๋ยวจะงงเข้าไปใหญ่
<laughs> ครับครับ
เพราะว่าเมื่อกี้ก็ค่อนข้างเยอะแล้วเอาเป็นว่าลำนี้พายล้วน
อ่าอ่า อ่าครับ
ครับ เดี๋ยวมาดูไล่ถัดไป เมื่อกี้สังเกตเขาจะผอมเรียว ตัวนี้จะออกเป็นป้านกว้าง ครับตัวนี้อยู่ในแบรนด์ Tree Water ของเรานะครับ ชื่อซีรีส์ Big Fish นะครับ แต่เป็นไซส์ 103 สังเกตว่าหน้าตาไม่เหมือนกันเลย
ครับ
นะครับ แล้วก็ตัวนี้เรา config ให้สามารถมีอำนวยความสะดวกได้ก็คือ อยากจะตกปลาคุณหมุนเบาะได้ รอบตัว ด้านหลัง มีฟีเจอร์ lumbar support ไว้ด้านหลัง
โอ้โหฟังก์ชันเบาะดีมาก
ใช่ครับครับมีขึ้นลงปรับได้
โอ้โห
ครับสูงต่ำด้านหลังได้นะครับ
ครับ
แล้วก็หมุนอันนี้ก็เป็นฟีเจอร์ที่เป็นอุปกรณ์เสริมนะครับ แล้วก็ สังเกตว่าตัวนี้จะเริ่มมี power มาอีกตัวนึงแล้วกลายเป็นระบบเท้าปั่น ครับตัวนี้เป็นเท้าปั่นที่เรียกว่า Pro Fish Drive นะครับ เป็นระบบ ขับด้วยโซ่ นะครับรุ่นนี้จะเป็นขับโซ่ ถึงเวลาเราก็สามารถที่จะ ปั่นทดรอบนะครับ ตัวนี้จะไม่ปั่นเหมือนเรือเป็ดนะครับ ไปฉิวกว่าเยอะ อันนี้
มีเกียร์ด้วยเหรอฮะอ๋อครับ
มีเกียร์ครับ อันนี้อัตราทดเป็นประมาณ1ต่อ10นะครับเพราะฉะนั้น1รอบเนี่ยใบพัดข้างล่างก็จะหมุน 10 รอบเนี่ยครับ
อ๋อครับ
ครับ แล้วก็ ตัวนี้สามารถถอดหิ้วไปได้ สามารถกระดกเวลาเราขึ้นชายหาดน้ำตื้น
อืมครับ
เอาขึ้นเอาลงได้นะครับ มีตัว lift link linkage อะไรต่างๆนะครับ ตัวโครงสร้าง ซึ่งพวกนี้ก็คือ เป็นผลิตภัณฑ์ของเราเองด้วยออกแบบเองพัฒนาเองผลิตเอง
ตัวอุปกรณ์เสริมเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับตัวเนี่ยครับว่าชุดกงชุดเกียร์โซ่อะไรพวกนี้ก็คือผลิตเองประกอบเองเหมือนกันหมดนะครับ
ครับ ครับ
ทั้งหมดนี้เป็น original design หมดนะครับ แล้วก็ตัว พอมีปั่นแล้ว เมื่อกี้เราใช้พายอ่ะเราทั้งขับทั้งเลี้ยวอ่ะด้วยใบพาย แต่ตัวนี้เราใช้ปั่นเนี่ย เราขับด้วยเท้า แต่เราอ่ะมาเลี้ยวด้วยมือ
มีคันบังคับ
ครับอันนี้เราเรียกว่า eight ball steering นะครับเหมือนลูกบิลเลียดทำให้มัน
ครับ
cool หน่อย นะครับตัวนี้ก็เป็นเกียร์ทดเหมือนกัน
<laughs>
ข้างในมีเป็นพูเล่แล้วก็วิ่งด้วยเคเบิลสแตนเลสที่ซ่อนข้างใน ครับเพื่อให้หางเสือด้านหลังเขาโบก เนี่ยครับถ้ากล้องไปจับด้านหลังจะเห็น
อ๋อครับ
ครับทีนี้พอคุณใช้เสร็จอยากจะเอาขึ้นครับก็ดึง แล้วก็ล็อกไว้หางเสือก็เก็บขึ้นได้
ครับ
นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ด้านหลังก็มี track rail เพิ่มกรณีคุณอยากจะใส่มอเตอร์เมาส์ หรืออยาก
เอารุ่นนี้นะฮะรุ่นนี้ใส่มอเตอร์ได้ด้วย
ได้ครับก็หลายรุ่นใส่ได้ครับ
ครับ
แล้วก็มีที่วาง cooler แล้วก็พื้นที่รัดของ นะครับ
ครับ
ครับตัวเบาะก็เมื่อไหร่เป็นเท้าปั่นนะครับสิ่งที่ตามมาคือ ตัวเบาะจะต้องเลื่อนหน้าถอยหลังได้เพราะระยะเท้าคนไม่เท่ากัน
ครับ
ครับ
ปรับเลื่อนเดินหน้าถอยหลังได้อีก
ครับอันนี้ก็คือเมื่อกี้เราคุยพายอันนี้มาปั่น
โอ้ ครับ
ทีนี้ ถ้าไม่อยากจะติดมอเตอร์ดัดแปลงเองเป็นมอเตอร์ไกด์ เป็นสาย OEM คิดง่ายๆเหมือน AMG M Sport แบบเนี้ยก็เชิญมาดู Tournament Fishing อันนี้เป็นเรือที่ได้รางวัลที่ 1 ในยุโรปปี 2019 ครับเป็น Dorado ตัวปั่นตัวนี้จะเป็นตัวปั่นอีกชุดหนึ่งแล้วที่เรียกว่า Overdrive นะครับ Overdrive เนี่ยข้อดีก็คือว่า ได้ทั้ง manual และไฟฟ้า ซึ่งเรือรุ่นนี้เราใส่ไฟฟ้าไปในตัวก็คือจะมีแบตเตอรี่ box นะครับซึ่งเป็นตัวกันน้ำ
ครับ
IP67
ประมาณนี้นะครับสำหรับรีวิวแรกแนะนำให้เป็นข้อมูลนะครับสำหรับเรือคายักสำหรับมือใหม่นะฮะสำหรับคนที่อาจจะเพิ่งเริ่มสนใจเรือแบบนี้
ครับ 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 ครับอย่างน้อยที่สุดก็ได้ไอเดียว่ามันดูคล้ายๆกันแต่มันต่างกันยังไง
นะครับ อย่างน้อยก็ได้รู้จักเรือคายักมากขึ้นนะครับถ้าใครสนใจ
ใช่ครับ
นะครับนอกจากโชว์รูมที่นี่นะครับซึ่งอยู่ที่ตรงนี้บางพลีนะสมุทรปราการ
ครับ ครับ ครับอยู่บางพลีครับ
นะครับยังสามารถ ดูตัวอย่างหรือว่าสั่งซื้อได้ทางช่องทางไหนอีกบ้างครับ
ก็ตามได้ที่ Facebook ไม่ว่าจะผ่านทาง Feelfree kayak Thailand นะครับหรือจะไปดูทาง TikTok Waterway Bangkok
ครับ
นะครับแล้วก็ Feelfree kayak พวกนี้ครับก็จะมี
ครับก็หลักๆเนี่ยอาจจะที่ง่ายที่สุดเข้าไปที่ Facebook Page
Facebook ก็ได้ครับ
เพื่อดูข้อมูลสินค้าด้วยหรือว่าช่องทางติดต่ออื่นๆนะไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์หรือว่า
ครับ ใช่
inbox ก็ตาม
ครับครับ
นะครับ รีวิวนี้ขอบคุณพี่สกุลนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผม ยินดีครับสวัสดีครับ